เอาละฮะก็สวัสดีทุกคนเหมือนเดิมนะฮะสวัสดีชาว Hotel Hideaway กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะตอนนี้นะครับมีอัปเดตเข้ามาในกระเป๋าอีกแล้วเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็มีสลับกระเป๋าเข้ามานะมีหมวกชาโลแจ็คเก็ตชาโลแล้วก็กางเกงสไตล์ตะวันตกแล้วก็ปากคาบฟางนะครับตั้งแต่ตอนนี้ถึง 15 นาฬิกาของวันที่ 23 พฤษภาคมนะครับไม่เพียงแต่กระเป๋าของคุณจะมีไอเทมดังกล่าวนะพวกมันยังมีคุกกี้มากกว่าเดิม4เท่าเนาะทุกคนก็คือคุกกี้4เท่านั่นเองเนาะฮะทุกคนครับแล้วก็จะมีของหายแล้วเข้ามาด้วยนะฮะทุกคนครับสำหรับอีเวนต์ของหายแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้เราพบไอเทมดังต่อไปนี้หมวกนักบินแจ็คเก็ตนักบินแล้วก็เครื่องบินในฝันของนักบินเนาะก็คือเป็นเซตของนักบินนั่นเองก็คือออกวันที่ 30 นะฮะเหมือนอันแรกเฮ้ยอยู่อันนี้อยู่นานกว่า 1 วันเนาะก็คือหลังจากที่จบอีเวนต์นี้เนาะไอเทมต่อไปเนี่ยจะอยู่เป็นคอลเลกชันถาวรนะฮะเฮ้ยก็คือทุกคนรอซื้อก็ได้นะครับหรือว่าจะมาสุ่มในกระเป๋าก็ได้เนาะเดี๋ยวจบอีเวนต์กระเป๋านี้ไปเนาะเดี๋ยวไอเทม3ชิ้นจะเป็นไอเทมถาวรที่ขายในล็อบบี้นั่นเองเนาะก็ง่ายๆเลยนะฮะอ่ะมีประมาณนี้ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาเนาะเดี๋ยวเรามาดูรถเข็นกันว่ามีอะไรเข้ามาอีกเนาะรถเข็นตอนนี้มี jumpsuit raccoon เข้ามานะฮะ jumpsuit raccoon ที่เพิ่งเข้ามาเลยก็จะมีหมวกพวกกบฏนะฮะแล้วก็อันนี้หมวกเด็กขายหนังสือพิมพ์หมวกคนร้ายหมวกรักผู้รักษากฎหมายนะฮะแล้วก็นี่หมวกแรคคูนหมวกนายอำเภอก็มีนะฮะทุกคนแล้วก็มีอะไรอีกนะบูทขนสัตว์นะฮะบูทขนสัตว์แล้วก็จะมีอานติดหลังนะฮะอานติดหลังแล้วก็ส่วนหน้าตาอะไรก็ยังเหมือนเดิมนะฮะเอ้ยมีถุงน่องอันนี้เข้ามาด้วย นะฮะ อันนี้เท่ดีนะ ถือว่าใช้ได้เลย นะฮะ นี่โพสซีไรเดอร์เหรอนะเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมพาไปเปิดกระเป๋านั่นเองเนาะทุกคนเนาะ มีอีเวนต์กระเป๋าเนาะแล้วก็จะมี point มีทั้งหมด200 point เนาะโอเคเราน่าจะถึงแหละนะฮะตอนนี้ก็เป็นมีกิจกรรมแก๊งเข้ามาด้วยนะครับคือการเปิดกระเป๋านั่นเองเนาะนี่ไง4ดาวโอเค นะฮะเพื่อไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดครั้งละ1นะทุกคนนะมาไปกันฮะ โฆษณามานะฮะ ยังไง คริสตัลมาโอ้โห24คุกกี้มาวะ มาฮะ 7K กล่องแรกมาเลยเกลือเลยฮะจังหวะนี้ กำไรอยู่ไหน มา สวยงาม คริสตัลมา ขอ spin ก็ได้ ผมเชื่อเลยว่าจบอีเวนต์กระเป๋านี้ไปอ่ะ ถัดไปจากอีเวนต์ ผมเชื่อเลยว่าเดี๋ยวอีเวนต์ spin ก็มานะฮะ มา ฟึบ16คุกกี้ฮะทุกคน12คุกกี้มาฮะ ยังไงฮะ เฮ้ย คริสตัลมา สวย เฮ้ยได้คุกกี้ตั้ง60อะทุกคนอย่างเยอะ นะ เยอะมากๆ มาฮะ ยังไง เฮ้ย ดวงดีเกิน100เพชรนะ ถือว่าไม่ขาดทุนมากนะฮะ แต่ถ้าดีต้องได้ของ สวยครับ เครื่องบินในฝันของนักบิน3ดาวเรามาแล้ว นะฮะ มาฮะ ตอนนี้4ดาวเรายังไม่ออกมาให้เจอเนาะ ยังไม่มีวี่แววเลยฮะ4ดาวมา ก็แย่แล้วไม่ได้อะไรเลย จบละ ยังไงฮะ มา ฟึบ อย่างเกลือ อย่างเกลือฮะทุกคน มาหน่อย กางเกงทรายตะวันตกเรามาแล้วนะฮะตอนนี้เราขาดแค่3ชิ้นนะฮะ4ดาว2ชิ้น ส่วน3ดาว1ชิ้นเนาะ มา4ดาวก็ยังไม่มาให้เห็นเลยนะฮะ <coughs> ฟึบ แอบเกลือนะฮะ มาหน่อยมาหน่อยโอ้โหมาถึงก็แม่ง 1,000 ทองเลย มา มา สปินหนึ่ง ขอสปินสัก100ได้ไหม ให้แบบชื่นใจ สปิน100นี่ก็เท่ากับ 72,000นะทุกคนอย่างคุ้มอ่ะผมบอกเลย คนที่แบบได้แจ็คพอต500 1,000 100 สปินอะไรเงี้ยโคตรดวงดีอ่ะเอาจริงคือผมก็เคยได้นะแต่มันก็นานๆที แจ็คเก็ตเรามาแล้วนะฮะ ตอนนี้เราขาดแค่4ดาว1ชิ้นนะฮะแล้วก็3ดาวอีก1ชิ้นโอ้โห หมวกนักบินเรามาฮะทุกคน เฮ้ยมันจะชิวไปหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้เราขาด4ดาวแค่ชิ้นเดียวนะฮะทุกคน คือมันชิวไปหรือเปล่าวะเนี่ย คือยังเปิดไม่เท่าไหร่เลยอะ ยังไม่ถึง20ยังไม่ถึง20เลยนะ เอาจริง คือเราจะได้ครบแล้วเนี่ย มา ฟุบฟับรับโชคมาปุ๊บปั๊บรับโชคโอ้โหทุกคน คือมันชิลเกินอ่ะตอนนี้แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งเนาะเฟอร์นิเจอร์ก็ได้รีแล้วเนาะทุกคนเนาะ ตอนแรกผมคิดว่าเทศกาลเฟอร์นิเจอร์จะเป็นไดโนเสาร์เข้ามาเดี๋ยวผมว่าเร็วๆนี้แหละน่าจะเข้ามาเนาะ อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นเฟอร์นิเจอร์เก่าอีกแล้วนะฮะผมก็ได้เกือบครบแล้วเนาะแต่ขาดแค่ไอเทมลักแค่2ชิ้น5ดาวแล้วก็4ดาวเนาะทุกคนเนาะครับผมกระเป๋าก็มีประมาณนี้นะครับส่วนบั๊กของเกมเนี่ยก็ยังไม่หายครับทุกคนแต่ผมเห็นในเพจเนี่ยประกาศบอกว่าแก้บั๊กแล้วแต่สุดท้ายแล้วบั๊กก็ยังอยู่เนาะอันนี้ก็แอบงงเหมือนกันนะฮะโอเคครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่เรื่องบั๊กเนี่ยผมก็จะมาแจ้งให้ทุกคนดูนะฮะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมนะสวัสดีผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ